สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางนะครับ KOMATSU WA 380นะครับ ครับเป็นซีรีส์7นะครับวันนี้ มาใหม่สดๆกันเลยนะครับ ขนาดของส่วนของบุ้งกี๋นะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 3.5 คิวนะครับ ดูเนื้อตัวกันใกล้ๆนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยครับสภาพเดิมๆนะครับ เพิ่งมาถึงร้านสดๆเลยนะครับ ดูภายในกันก่อนนะครับ เบาะผ้าครับ ฟ้าสวยนะครับตัวนี้ มีวิทยุนะครับระบบ control คู่นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับ ครับรุ่นนี้นะครับรุ่น 7 เป็นจอสีนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ มีกล้องมองหลังเรียบร้อยเลย นี่จอสีนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะครับ เรือนไมล์สวยงามครับภายในกว้างขวางครับ รุ่นใหม่ ระบบเกียร์ก็มี4เกียร์นะครับเดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง4นะครับ สภาพโดยรวมก็พร้อมใช้นะครับเก่าญี่ปุ่น เครื่องเกียร์ดีครับสภาพ ก็ ทดสอบเบื้องต้นแล้วใช้งานได้ปกติเลยครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อครับ ดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้รุ่นผลิตนะครับปลายปี 2015 แล้วนะครับ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ6สูบนะครับ นี่มีเทอร์โบด้วยครับ เครื่อง KOMATSU ครับ ฟอยล์ ต่างๆนะครับ แผ่นบุกันเสียงยังอยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ตะแกรงนะครับ นี่ แผงหม้อน้ำนะครับตะแกรงกันอย่างดูดีครับแข็งแรงนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ นี่ครับเอกลักษณ์รุ่น 7 นะครับซีรีส์ 7 ก็ไฟหลังตากลมแบบนี้นะครับ ดูง่ายครับรุ่น 7 นะ ค่อนข้างเปลี่ยนโฉมไปเยอะเลยนะครับ ดูเครื่องอีกฝั่งนะครับ นี่ตัวถังเฟรมนะครับก็เดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำสีนะครับ พัดลมระบายความร้อนหลังแบบไฮดรอลิกนะครับ เครื่องแห้งดีครับ เดินเรียบเลยนะครับ โอเคครับ ครับพี่ๆได้หารถตักนะครับไซส์ประมาณ3คิว3คิวครึ่งนะครับ ลองมาดูได้นะครับตัวนี้สวยนะครับ นี่ขนาดยางเบอร์ 23.5 ขอบ 25 นะครับ นี่ครับรุ่น 7 นะครับดูชุด คานเพลาหน้าครับ ครับสภาพสวยเลี่ยมๆแห้งๆกันเลยนะครับ บุ้งกีก็ติดรถนะครับประมาณ 3.5 คิวนะครับ ครับถ้าชอบคันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ KOMATSU WA 380 รุ่น 7 นะครับ ตัวนี้ปลายปี 2015 นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรีวิววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ